กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ต้องบอกว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาใจ เอฟ ซี นะครับมี เอฟ ซี เคยคอมเมนต์มานะครับว่าเซลต้นผมอยากดูรถที่แบบใส่ยางใส่แม็กแต่งแต่ไม่โหลดเพราะว่าผมก็อยากไปใช้แบบนั้นนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมีลูกค้ามาสั่งสเปคนี้พอดีนะครับ <laughs> คือต้องบอกว่าเดี๋ยวจะบางคนจะว่าเอ้ยบางทีคอมเมนต์ไปแล้วเซลต้นทำไมไม่ทำคือผมก็ต้องรอรถไม่ใช่ผมจะหยิบรถไปทำกันไหนก็ได้นะคุณผู้ชม <laughs> นะเดี๋ยวก็คือต้องรอมีรถอย่างเงี้ยคือจังหวะเหมาะเจาะพอดีนะครับมีลูกค้าสั่งทำตรงตามที่คุณผู้ชมอยากดูพอดีนะครับก็สำหรับคันวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอ่าต่อเอ่อ Space Cab เอส ดี เอ นะครับก็ใส่แม็ก แปดจุดห้า ทั้งสี่ล้อแล้วก็ไม่โหลดนะครับซึ่งบอกว่าเป็นสเต็ปใช้งานจริงๆนะเพราะว่าแม็กก็ไม่ล้นนะครับแล้ว ที อี สามสิบเจ็ด ตอนนี้มี แปดจุดห้า แล้วด้วยสำหรับใครที่ยังใจรักนะครับในลวดลายของเขาอยู่นะครับคุณผู้ชมมีแล้วนะครับแล้วก็คันวันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับซึ่งตอนนี้นะต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับบางท่านยังจำแบบเดิมอยู่ที่บอกว่าเอ้ยเทาแลมโบจะมีแต่เครื่อง สามพัน ตอนนี้ในเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย มีแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เซลต้นพาไปดูแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามที่เพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยเสื้อรูปโปรไฟล์ต้องเป็นสีเทาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอันเสื้อสีแดงผมเข้าไม่ได้นะโอเคนะฮะโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันวันนี้จะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าเผื่อกำลังจะไปเลือกแม็กไปเลือกยางและไม่โหลดอยู่นะครับเผื่อจะตรงใจตรงสเปคนะครับไปครับผมนี่ครับคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าสำหรับเจ้าด้านหน้าคันนี้นะอาจจะแปลกตาแน่นอนเพราะเอ้ยตัว S อะไรทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> นะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า S แท้ๆนะฮะคุณผู้ชม หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ แท้ๆเลยนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับไฟหน้าเดิมไฟเลี้ยวเดิม แต่ที่ไม่เดิมก็คือเจ้าตัวกระจังหน้าซึ่งคันนี้นะครับถ้าเรานึกภาพกระจังหน้าของตัว S นู่นนู่นนู่นคล้ายๆแบบคันนู้นด้านบนจะเป็นสีเทาเอ้ยด้านบนจะเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีเทาใช่ไหมซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวนี้ด้านบนก็เป็นสีดำด้านล่างก็เป็นสีเทานะแต่ว่าลูกค้าบอกว่าผมอยากให้มันเหมือน X Series นะครับอยากให้มันเหมือน X Series ดูเห็นไหมจะเป็นสีแดงของ X Series ลูกค้าก็เลยให้ทำสีให้นะครับฉะนั้นสีดำเนี่ยเป็นสีเดิมไม่ต้องทำนะครับเรามาทำเจ้าตัวนี้นะครับตัวสีแดงนะครับทำให้มันเป็นสีเดียวกับ X Series แล้วก็ใส่โลโก้ Isuzu สีแดงอันนี้ก็เบิกแท้ศูนย์มานะสีมันจะได้สดๆไม่ซีดเนาะนะครับของแท้ศูนย์นะแต่ว่าสีตัวกระจังเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยต้องทำนะฮะก็เลยจะได้นี่ออกมาเป็นหน้าตาดุดันแบบนี้เลยนะครับแม่ต้องบอกว่าก็ดูดูเขาเรียกอะไรดูซับดูอะไรดูหวาขึ้นนะเพราะว่าถ้าเดิมๆหนูก็จะเป็นแบบคันนู้นนะครับอันนี้ก็ดูแบบดูซิ่งซิ่งดูสปอร์ตดูดูสไตล์ X Series มากขึ้นนะครับส่วนตัวล้อคันนี้นะฮะลูกช้าลูกค้านี่ <laughs> ลูกช้าลูกช้าคืออะไร <laughs> ลูกค้าเน้นเป็นใช้งานนะครับก็ตอนแรกเซลล์ต้นถามแล้วว่าจะโหลดนิดนึงไหมนะครับเป็นเข้าทรงสักหน่อยไหมลูกค้าบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต้องเอาไปบรรทุกของโอเค นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งนะครับแม็กยางแล้วไม่โหลดอยู่อยากเห็นหน้าตาว่ามันเป็นยังไงนี่อ่ะผมให้ดูข้างๆก่อนเลยก่อนที่เราจะไปดูสเปคเจ้าตัวล้อแม็กกัน ให้ดูข้างๆก่อนเลยเป็นแบบนี้นะครับข้างหน้านะครับก็จะดูต่ำกว่าข้างหลังหน่อยเพราะว่าเดิมๆโรงงานแล้วเนี่ยข้างหลังเขาจะสูงกว่า นะครับข้างหลังเขาจะสูงกว่าก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่ แม็กนะครับเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับคุณผู้ชมสีดำเงา แปดจุดห้า เห็นไหมนี่ สิบแปดคูณ แปดจุดห้า ต้องบอกว่า เขาทำมาเอาใจคนที่เน้นไม่ยื่นนะครับเน้นไม่ยื่นเพราะก่อนหน้านี้ที่ผมเจอมาเนี่ยตัว ที อี สามเจ็ด มันจะเป็น เก้าห้า หลัง สิบจุดห้า นะครับซึ่งมันจะล้นตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลังนะครับอันนี้ก็เลยเป็น แปดจุดห้า ทำมาเพื่อไม่ให้มันยื่นเห็นไหม เก็บหมดนะครับเก็บหมดยิ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นยางเบอร์พวกสองสี่ห้าอะไรพวกนี้น่าจะเก็บหมดได้มากกว่านี้เพราะว่าอันนี้คือยางสองห้าห้าสิบนะครับโดยแก้มยางมันจะย้วยออกไปข้างนอกแม็กเห็นไหม นะครับมันก็เลยทำให้ในมุมบางมุมมองเนี่ยมองดูแล้วอาจจะลดในส่วนของแก้มยางแต่อันนี้คือว่าเก็บได้เกือบหมดแล้วนะครับล้อด้านหลังก็เช่นเดียวกัน นะครับ แปดจุดห้า เหมือนกัน นะครับ แปดจุดห้า เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูมุมด้านหลังบ้าง นี่ นะครับเก็บเกิดหมดปิ่มขอบยางนิดนึงนะครับอย่างที่เซลล์ต้นบอกนะครับ คือตัวล้อแม็กเนี่ยเขาทำมาเสมอแต่ว่ามันมันจะล้นด้วยตัวขอบยางนะครับด้วยตัวขอบยางนะฮะนี่แต่ก็ได้ทรงมาแบบนี้สำหรับคนที่ชอบแบบว่าไม่โหลดเน้นใช้งานแบบนุ่มนวลตามสไตล์ตามสไตล์รถเดิมโรงงาน นะครับ มือเปิดนะครับสีดำอยู่แล้วเราก็ใส่จานรองสีดำกันสาดสีดำฟิล์มดำนะครับเพื่อให้มันเข้ากับนี่ นะครับด้านข้างตัวรถ เห็นไหมเพราะว่าล้อคันนี้เป็นสีดำ นะครับกระบะแม็กไลเนอร์ติดเรียบร้อยแล้ว นะครับคุณผู้ชมติดเรียบร้อยแล้วนี่ นะครับส่วนด้านหลังลูกค้าบอกว่าโอ้โหขออะไรที่มันเป็นแบบสีดำๆมาเยอะแล้วนะครับขอเป็นแบบสีน้ำเงินสีรุ้งบ้างก็เลยขอเป็นค้ำท้ายหลบป้ายไทเท นะครับกรอบป้ายไทเท นะครับก็ดูสวยงามขึ้นนะคุณผู้ชม มันดูแบบข้างหลังมันมีมันมีอะไรอ่ะมันมีอะไรให้ใส่อ่ะนะฮะแต่ถ้าแบบปกติมันจะโล่งไปเลย นะครับมันจะโล่งไปเลยนะ นี่ ช่วงล่างก็เดิมๆสำหรับคันนี้เห็นไหม นะครับไม่ได้มีอะไรปรุงแต่งเข้าไป นะครับสำหรับรูปทรงแบบนี้ มีความรู้สึกว่าสูงกว่าเดิมนิดหน่อย นะครับคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าสูงกว่าเดิมนิดหน่อยด้วย แล้วก็สำหรับเจ้าตัวภายในนะครับคันนี้นะราคารถ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะถ้าเป็นสีเทาแลมโบหรือเป็นสีดำก็บวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน นะตัวภายในก็ต้องบอกว่าในรุ่นปัจจุบันนะครับก็ กุญแจเนี่ยยังเป็นกุญแจแบบไขอยู่นะครับ อาจจะยังไม่เป็นกุญแจรีโมทมาจากโรงงานนะครับ นี่หน้าจอแสดงผลเจ็ดนิ้วอันนี้ดีขึ้น ต้องบอกว่าทำมาได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านคือเดี๋ยวนี้คือจะชินกับการมีกล้องมองถอยหลัง เพราะมันรู้สึกว่ามันทำให้ถอยหลังได้ง่ายขึ้นนะครับ แม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็เมนูที่เล่นต่างๆก็นี่ครับบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อระบบ Android Auto Apple CarPlay ได้หมด วิทยุที่พวงมาลัยมีนะครับ และที่สำคัญตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้น้อยหน้าตัวอื่นเลยนะ ในเรื่องของการดูค่าต่างๆ เนี่ย อย่างอันเนี้ยดู trip A trip A การสิ้นเปลืองน้ำมัน trip B trip B การสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เห็นไหมดูเมนูได้หลากหลายดูได้หมดเลย วันที่เวลานะครับ ดูได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมก็ภายในก็ประมาณนี้แหละนะครับ ด้านล่างสีดำด้านบนเป็นสีขาวเทา มีกล่องใส่แว่นตานะครับ ไฟส่องแผนที่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ที่บังแดดนะครับ มีมาให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่คันนี้มีมานะครับ กระจงกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ที่จำเป็นและได้หยิบจับใช้บ่อยจริงๆนะครับ นี่แหละนะครับ มีมาให้เรียบร้อยเนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับ แบบนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าทุกวันนี้ดาวเริ่มต้นหมื่นกว่าบาทก็มีสำหรับรุ่นนี้พร้อมแม็กแต่งนะฮะคุณผู้ชมก็ยังไงสนใจก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้ละกันเซลล์ต้นยินดีให้คำปรึกษานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ